TikTok Creator วิธีดูคลิปใน TikTok อัตโนมัติ สร้างรายได้ กับการดูคลิปใน TikTok สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ ก็ในวิดีโอนี้เนี่ยจะมาแนะนำเรื่องของการที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนไปโฟกัสเรื่องของการดูคลิปใน TikTok เพื่อสร้างรายได้ใช่ไหมครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปมันเป็นแค่ช่วงระยะหนึ่งนะครับอ่ะก่อนจะไปดูวิธีเนี่ยตรงนี้มีอะไรฝากแล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ย การที่เราดูคลิปวิดีโอใน TikTok ตอนนี้มันเป็นกิจกรรมเนาะประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยก็จะไม่มีกิจกรรมนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากเล่นเพื่อความสนุกสนานเล่นไปนะครับแต่อย่าเอาไปตั้งเป็น คิดว่าจะเป็นอาชีพหลักได้เป็นงานประจำหลักได้หรือว่า รายได้หลักได้ไอเนี่ยมันจะทำไม่ได้เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมเนาะเดี๋ยวมันก็จะมีกิจกรรมใหม่มาซึ่งกิจกรรมการดูคลิปครั้งนี้จะสิ้นสุดก็น่าจะประมาณวันที่10ถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหมครับแล้วมันก็จะหมดไปแล้วเขาจะต่ออีกไหมก็ไม่รู้แล้วก็การเล่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณทำไม่ครบตามเงื่อนไขหรือว่าทำผิดวิธีเนี่ยก็ไม่ได้อ่ะมาดูกันเนาะวิธีการเล่นก็คือก่อนอื่นเนี่ยให้เราเข้ามาที่ตรงนี้นะครับให้เราเข้ามาที่รูปเหรียญของใครไม่มีรูปเหรียญนะครับเพื่อนๆก็ลองไปกดรายงานดูแล้วก็แต่ถ้าไม่มีจริงๆโดยส่วนใหญ่แล้วที่ไม่มีเนี่ยเพราะว่านะครับบางทีคุณไม่ได้ใช้เครื่องที่คุณใช้ประจำเนี่ยในการเล่นเนาะคุณไปล็อกอินจากในหลายๆเครื่องนะครับมันเลยไม่ขึ้นนะครับก็ลองไปรายงานถ้าใครไม่ขึ้นบางทีเนี่ยอายุการเล่น TikTok มันยังไม่ถึงครับ TikTok เขาก็เลยไม่อนุญาตให้ทำเนาะนะครับเข้ามาตรงนี้เสร็จแล้วของเพื่อนๆเนี่ยมันจะมีคำว่าชมเห็นไหมครับนี่เห็นไหมคำว่าชมนะครับก็ให้คลิกเข้าไปตรงคำว่ารับชมเลยต้องคลิกที่คำว่ารับชมนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครต้องสมัครก่อนนะครับ พอเรากดรับชมเสร็จแล้วเนี่ยระบบมันจะพาเข้ามาหน้านี้ให้สังเกตนะครับว่าเหรียญเนี่ยมันจะมีการวิ่งแล้วทีนี้วิธีที่จะทำให้เราดูคลิปแบบอัตโนมัติคือให้เรากดค้างที่หน้าจอเนี่ยกดค้างที่หน้าจอของคลิปวิดีโอนั้นเอาไว้นะครับพอกดค้างขึ้นมาเสร็จปั๊บเพื่อนๆจะเห็นคำว่าเลื่อนอัตโนมัติเห็นไหมครับก็ให้กดตรงคำว่าเลื่อนอัตโนมัติพอเรากดตรงคำว่าเลื่อนอัตโนมัติระบบมันขึ้นแจ้งแบบนี้ครับ เห็นไหมครับระบบมันจะขึ้นว่านะครับ โฟกัสนะครับแสดงโดยอัตโนมัติเห็นไหมโพสต์ถัดไปในแสดงอัตโนมัตินะครับถ้าเราจะเลือกใช้ล่ะทำยังไงเหมือนเดิมกดค้างเอาไว้นะครับ นี่เลยเห็นไหมครับเลื่อนด้วยตนเองนะครับระบบมันก็จะแจ้งเตือนแบบนี้ว่านะครับเลื่อนไปโดยโฟกัสด้วยตัวคุณนะครับ ทีนี้การดูคลิปเนี่ยผมอยากจะฝากเพื่อนๆตรงนี้นะครับว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเรา ตรงไหนที่มันมีเหรียญขึ้นแบบนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสที่เราจะได้รับนะครับจำนวนหรือว่าคะแนนแต้มนะครับ แต่ของบางคนเนี่ยถ้าขึ้นแบบนี้อย่างเงี้ยไม่ได้คะแนนอย่างเงี้ยไม่ได้คะแนนเมื่อไม่ได้คะแนนนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าไม่มีรายได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่นเนี่ย มันจะมีข้อเสียก็คือว่าเวลาเรากดเล่นอัตโนมัติเนี่ยระบบมันจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับระบบมันจะวิ่งไปเรื่อยๆมันจะมีทั้งคลิปที่มีรายได้คลิปที่ไม่มีรายได้ ซึ่ง เราสามารถกดเลื่อนผ่านได้ถ้าเราอยู่ที่หน้าจอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่อยากเอาเทคนิคนี้ไปใช้ในการดูกิจกรรมใน TikTok เพื่อ รับคะแนนหรือรับเหรียญเนี่ย เทคนิคนี้ช่วยได้นะครับ แต่ที่สำคัญคืออย่าลืมเข้ามากดรับเหรียญตรงนี้นะครับ อ่ะเห็นไหมครับ ทุกครั้งเนี่ยที่เรามีคะแนนครบนะครับ มีคะแนนครบ สมมติว่าตอนนี้ผมครบ 500 คะแนน มันจะมีปุ่มขึ้นมาให้เรากดรับ เราต้องกดรับตรงนี้ด้วย หรือว่าในรอบระยะเวลาให้เพื่อนเข้ามาเช็คนะครับ ว่ามันมีปุ่มรับให้เรากดรับหรือเปล่า ถ้ามีปุ่มรับให้เรากดรับคะแนนเนี่ยมันจะขึ้นมาอยู่ข้างบน แบบนี้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยคะแนนมันไม่ขึ้นมานะครับ บางคนดูฟรี เพราะว่าลืมมากดรับตรงนี้นะครับ เข้าใจยังว่าทำไมของคนหลาย ๆ คนถึง ไม่สามารถที่จะรับรายได้ได้ เพราะว่าตรงนี้แหละครับ คือเราไม่มากดรับการดูไปเฉยๆดูจนครบเป็นหมื่น20,000แล้วทำไมไม่มีรายได้เข้ามา เพราะว่าเราไม่ได้มากดรับ และใน1วันเนี่ยเขาจำกัดการดูนะครับ แค่เพียง15,000 ถึง11,000 คะแนนเท่านั้น1,000 11,000 point เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าดูเกินไปได้อะไรไหม ไม่ได้อะไรนะครับ โอเคไหมอ่ะก็ชื่นชอบวันนี้ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ แล้วก็ติดตามช่องทุกแล้วก็ใครอยากเรียนรู้เทคนิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อ การรีวิวสินค้า หรือว่าการทำไลฟ์สดแบบ NPC หรือว่าการทำ TikTok Series นะครับนี่ผมเอา TikTok Series ไว้ตรงนี้ เพื่อนๆก็เข้าคลิกเข้าไปเรียนได้ ตอนนี้ผมยังเป็นโปรโมชั่นอยู่นะครับ โปรโมชั่นก็คือ คอร์สเรียนละ 29 บาทนะครับ ก็ไปเลือกเรียนกันนะครับ